พระพนัสบดีคู่บ้านจักสารคู่เมือง ลือเรื่องบุญกลางบ้าน ตำนานพระรถเมลี ศักดิ์ศรีเมืองสะอาด เก่งกาจถ่ายโจ๊ก สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับ รายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆ ในเขตสังฆมณฑลจันทบุรี และพร้อมกับเรียนรู้ประวัตินักบุญที่น่าสนใจนะครับ และวันนี้ผมมายืนอยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ที่นี่มีวัดคาทอลิกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าวัดบุญยอเซฟพนัสนิคม พี่น้องครับในอดีตที่อำเภอพนัสนิคมเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ จึงเป็นที่ดึงดูดให้คนหลายคนและหลายชนชาติได้มาตั้งรกรากเพื่อทำมาหากินและประกอบอาชีพในบริเวณนี้นะครับ และก็ประมาณ 160 ปีที่ผ่านมาก็ได้เริ่มมีคริสตชนชาวจีนที่อพยพมาจากประเทศจีน ได้มาตั้งรกรากอยู่ที่ตำบลหนองจอกอำเภอพนัสนิคมนะครับ และหลังจากนั้นประมาณปี 1868 คุณพ่อชมิดซึ่งเป็นมิชชันนารีคณะมิชชันนารีแห่งกรุงปารีส ชาวฝรั่งเศส คุณพ่อได้เดินทางมาติดตามลูกแกะ และเริ่มงานอภิบาลและงานแพร่ธรรมของท่านณที่แห่งนี้นะครับ 10 ปีต่อมาคุณพ่อเซเวียมาเทแลนเกโก ได้เดินทางมาที่นี่และเริ่มซื้อที่ดิน และทำการสร้างวัดหลังแรก และใช้ชื่อว่าวัดแม่พระเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ 18 ปีต่อมาคุณพ่อหลุยเล็กแซได้ทำการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดการประดิษฐานกางเขนศักดิ์สิทธิ์ เมื่อวัดหลังแรกมีอายุการใช้งานได้ประมาณ 30 ปี ก็มีความเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา คุณพ่อกียูซึ่งทำหน้าที่เป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสอยู่ในขณะนั้นจึงได้เริ่มสร้างวัดหลังที่สองขึ้นและได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดนบุญยอแซฟเพราะเห็นว่าชื่อเดิมนั้นมีความยาวและไม่สะดวกในการจดจำ วัดหลังที่สองนี้สร้างด้วยการก่ออิฐถือปูนตามรูปแบบสถาปัตยกรรมของโบสถ์ในทางตะวันตกโดยทั่วไป ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามแห่งหนึ่ง แต่น่าเสียดายที่วันที่ 24 เมษายน คริสตศักราช 1954 ได้ถูกเพลิงไหม้ทำให้ตัวอาคารของวัดนั้นได้เสียหายอย่างหนัก พี่น้องครับและต้องรออีกกว่า 8 ปีเลยนะครับ ที่คุณพ่อประพลธรรมพิชัยได้มาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่และการก่อสร้างวัดหลังที่ 3 ก็ได้ถูกเริ่มต้นขึ้นและได้มีการเปิดใช้งานครั้งแรกในวันที่ 13 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1962 และมีพิธีเปิดเสกอย่างเป็นทางการในวันที่ 19 มีนาคมในปีถัดมา และหลังจากนั้นการฉลองวัดนบุญยอแซฟที่พนัสนิคมแห่งนี้ก็เริ่มมีธรรมเนียมปฏิบัติโดยยึดเอาวันที่ 19 มีนาคมเป็นหลักครับ พี่น้องครับหากเราจะมองไปยังรูปปั้นของท่านนบุญยอแซฟ เราจะเห็นว่าท่านนั้นได้อุ้มพระกุมารเยซูเจ้าไว้ในอ้อมอกของท่าน นั่นหมายความว่าท่านได้เป็นบิดาเลี้ยงขององค์พระเยซูเจ้า ท่านเป็นผู้ที่ดูแลองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในวัยเด็ก ส่วนดอกลิลลี่ที่ท่านถือในมือขวาของท่านก็เป็นสัญลักษณ์หมายถึงความบริสุทธิ์ในการถือพรหมจรรย์แม้ว่าท่านจะเป็นสามีตามกฎหมายของพระนางมารีพรหมจารีแต่ท่านก็ยังถือความบริสุทธิ์ของท่านต่อไป นักบุญโยเซฟได้ชื่อว่าเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ค้ำจุนครอบครัวศักดิ์สิทธิ์แห่งนาซาเรตเป็นครอบครัวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อความไว้วางใจและในความรักต่อองค์พระบิดาเจ้าเป็นครอบครัวที่มีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างของผู้ที่เป็นบิดา เป็นแบบอย่างของผู้ที่ทำงานหนักเป็นแบบอย่างของผู้ที่สงสัยและลังเล และนี่คือความสำคัญของนบุญโยเซฟนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ